บทที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ เสียงถอนหายใจของหลี่ย่าหลินไม่ได้ทำให้เย่เฉินครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ในสายตาของหลี่ย่าหลินอีกฝ่ายมีความสามารถเทียบเท่าพ่อแม่ของเย่เฉิน ทว่าความคิดแรกของเย่เฉินคือถ้าอีกฝ่ายแข็งแกร่งขนาดนั้น เขาจะยังหาเซียวซูหลันเจอไหม ในความเป็นจริงตัวหลี่ย่าหลินเองไม่ได้คิดอะไรมากนัก เขาเพียงถอนหายใจเขารู้จักเพียงพ่อและแม่ของเย่เฉิน แต่เขาไม่เคยคิดว่าพ่อหรือแม่ของเย่เฉินอาจยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินอดถอนหายใจไม่ได้ นักสืบหลี่พวกเขาสร้างหลักฐานลวงไว้มากมาย ทิ้งร่องรอยทั้งจริงและเท็จไว้มากมาย เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปดี หลี่ย่าหลินเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถาม คุณชายเย่ท่านตั้งใจจะตามหาคุณนายเย่จริงๆใช่ไหมครับ เย่เฉินโพล่งออกมา แน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะต้องตามหานางให้เจอ หลี่ย่าหลินยิ้มและกล่าวว่า งั้นก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไป ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเธอและค่อยๆแยกแยะเบาะแสทีละน้อยจนกว่าจะเจอคุณนายเย่ เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็รู้สึกโล่งใจอย่างมาก เมื่อรู้ถึงนิสัยและความสามารถของหลี่ย่าหลิน เขาจึงรู้สึกมั่นใจขึ้นมาบ้างเมื่อพูดเช่นนั้น ฮิวสตันและเมลเบิร์นอยู่ห่างกันเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เครื่องบินของตระกูลอันจะต้องหยุดเพื่อเติมน้ำมัน ดังนั้นการเดินทางทั้งหมดจึงใช้เวลาอย่างน้อย สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ชั่วโมง ตัวเย่เฉินเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการสืบสวนคดี และเมื่อหลี่ย่าหลินไม่อยู่ด้วย เขาจึงเริ่มต้นได้อย่างงุ่มง่าม ด้วยการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พยายามติดตามความเคลื่อนไหวของถังซื่อไห่ แต่ถังซื่อไห่ระมัดระวังกว่าที่เย่เฉินจะจินตนาการไว้มาก ประการแรกภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดของโรงพยาบาลใช้งานไม่ได้ ทางโรงพยาบาลระบุว่าสาเหตุเกิดจากไวรัสในห้องคอมพิวเตอร์ ทำให้ฮาร์ดไดรฟ์ที่บันทึกภาพทั้งหมดเสียหาย ทำให้การกู้คืนข้อมูลแทบจะเป็นไปไม่ได้ ประการที่สองภาพจากกล้องวงจรปิดรอบๆโรงพยาบาลถูกทำลายก่อนเกิดเหตุ มีคนยิงกระสุนตะกั่วจากปืนอัดลม ทำให้เลนส์กล้องแตกหรือสายสัญญาณกล้องขาด กระสุนตะกั่วเหล่านี้ทำงานด้วยการอัดอากาศและไม่มีดินปืน ทำให้แทบไม่มีเสียงเมื่อยิง แม้ว่าพลังของปืนจะไม่แรงเท่าปืนจริง แต่แรงถีบกลับที่เกือบเป็นศูนย์ ทำให้ปืนมีความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ เมื่อใช้ปืนลมร่วมกับกล้องเล็งที่มีความแม่นยำสูง อาวุธปืนประเภทนี้ถูกกฎหมายในหลายประเทศ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าปืนจริงมาก เกษตรกรจำนวนมาก ใช้ปืนชนิดนี้ล่าหนูและหมาป่า การยิงเพียงนัดเดียวจากระยะร้อยหรือ สองร้อย เมตร สามารถเจาะกะโหลกหนูได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่การทำลายเลนหรือสายเคเบิลไม่ใช่ปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นระยะครอบคลุมและมุมกล้องมักจำกัด ดังนั้นหากผู้โจมตีวางตำแหน่งและระยะห่างอย่างละเอียด การยิงจากด้านข้างก็แทบจะไม่มีทางถูกตรวจจับได้เลย โดยเนื้อแท้แล้วระยะครอบคลุมของกล้องวงจรปิดในเมลเบิร์นนั้นต่ำกว่าเมืองใหญ่ๆของจีน และหลายพื้นที่ก็ขาดการเฝ้าระวังแบบไขว้ ดังนั้นหากกล้องวงจรปิดเสียหาย พื้นที่นั้นจะกลายเป็นจุดบอด ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงไม่สามารถหาพยานหรือเบาะแสใดๆได้เลย ขณะที่เย่เฉินกำลังสิ้นหวังถังซื่อไห่ก็ออกเดินทางจากสนามบินพอร์ตเฮดแลนด์มุ่งหน้าสู่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ทันทีที่เดินทางเข้าออสเตรเลีย เขาก็เดินทางเข้าสนามบิน โดยในนามพนักงานกับช่องทางพิเศษอีกครั้ง ตามข้อตกลงของอันเฉิงฉี และออกเดินทางด้วยเครื่องบินขนส่งสินค้าพิเศษ วิธีการออกนอกประเทศแบบนี้ทำให้ถังซื่อไห่สามารถซ่อนตัวได้เกือบหมดสิ้น การติดตามหาตัวเขาเพียงอย่างเดียวนั้นเป็นไปไม่ได้ หากไม่สามารถค้นหาบุคคลสำคัญและไขเบาะแสจากบุคคลเหล่านั้นได้ พวกเขาก็จะไม่รู้เรื่องราวใดๆเลย ขณะเดียวกันที่อารามคินคะคุจิในเกียวโต วัดอันเลื่องชื่อในญี่ปุ่นแห่งนี้ได้ปิดให้บริการโดยสมบูรณ์แล้ว โดยปกติแล้วอารามคินคะคุจิจะมีการบูรณะทุกๆหนึ่งหรือสองปี แต่ส่วนใหญ่แล้วงานที่เกี่ยวข้องจะค่อนข้างเล็กน้อย ประกอบด้วยการทาสีใหม่ การปิดทอง บางส่วนและการซ่อมแซมเล็กน้อย ซึ่งสามารถเสร็จสิ้นได้ภายในเวลาไม่กี่คืน อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ทางวัดคินคะคุจิได้ประกาศว่าอาคารหลายหลังเนื่องจากมีอายุมาก มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างมาก จำเป็นต้องได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ และต้องปิดให้บริการอย่างน้อยหนึ่งเดือนครึ่ง อันเฉิงฉีได้กบดานอยู่ที่นั่นแล้ว อาจารย์จิงชิงเดินทางมาถึงอย่างลับ ลับก่อนเธอสองสามวัน และได้ติดต่อกับลูกศิษย์ของเขา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดคินคะคุจิแล้ว บทที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด พระอุปัชฌาย์วัดคินคะคุจินามว่า คงอินพระภิกษุอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ผู้บรรลุธรรม แม้จะอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่การแสวงหาพระพุทธศาสนาของท่านก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ครั้งหนึ่งลูกศิษย์ของท่านเคยให้วิดีโอบรรยายของอาจารย์จิงชิงดู และอาจารย์คงอินก็รู้สึกตกตะลึงอย่างยิ่งกับความเข้าใจ อันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาของท่านอาจารย์จิงชิง อาจารย์คงอินรู้สึกว่าหลังจากบวชเป็นพระภิกษุมาหนึ่งร้อยสิบปี ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาของท่านยังคงเป็นเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเข้าใจของอาจารย์จิงชิงเท่านั้น ท่านจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะรับอาจารย์จิงชิงเป็นอาจารย์ตนเองและผู้ชี้ทางสว่างให้ ปีที่แล้วอาจารย์คงอินเดินทางไปที่ภูเขาผู่ถัวด้วยตนเอง โดยอ้างว่าเพื่ออำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนทางพุทธศาสนาระหว่างพระภิกษุชาวจีนและชาวญี่ปุ่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านเดินทางมาเพื่อพบกับอาจารย์จิงชิงและเสนอตัวเป็นศิษย์ด้วยตนเอง ในตอนแรกอาจารย์จิงชิงลังเล แต่อาจารย์คงอินกลับหลงไหลในคำเทศนาของเขาอย่างมาก จนไม่เพียงแต่คุกเข่าลงต่อหน้าอาจารย์จิงชิงและวิงวอนเท่านั้น แต่ยังเสนอตัวรับใช้อย่างเคร่งขรึมต่อหน้าสื่อจีนและญี่ปุ่นอีกด้วย การกระทำของอาจารย์คงอินไม่ได้มุ่งหมายที่จะเป็นการบีบบังคับทางศีลธรรม เขาเป็นบุคคลสำคัญในพุทธศาสนาญี่ปุ่น หากเขายอมรับการเป็นศิษย์ของอาจารย์จิงชิง ซึ่งเป็นผู้เยาว์อย่างเปิดเผย สถานะทางสังคม โดยรวมก็ย่อมต่ำลง อย่างไรก็ตามเขายังคงไม่กังวล โดยเชื่อมั่นในสุภาษิตจีนที่ว่า หากรับทราบความจริงในตอนเช้าก็อาจตายในตอนเย็น เขาหวังว่าในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาจะมีโอกาสเข้าใจคำสอนทางพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ท้ายที่สุดแล้ว คัมภีร์พระพุทธศาสนาที่มีอายุนับพันปีนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคนอีกต่อไป ยิ่งศึกษาลึกซึ้งมากเท่าใดความเข้าใจก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับการฝึกฝน แม้เพียงก้าวเดียวก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล อาจารย์จิงชิงเกรงว่าอาจารย์คงอินจะเป็นกระแสมากเกินไป จนเป็นที่สนใจโดยไม่จำเป็นด้วยเหตุนี้เขาจึงยอมทำข้อตกลงส่วนตัวอย่างไม่เต็มใจ เขาจะยอมรับอาจารย์คงอินเป็นศิษย์อย่างไม่เป็นทางการ สอนธรรมะให้แต่เก็บความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ไว้เป็นความลับ อาจารย์คงอินปฏิบัติธรรมมาหนึ่งร้อยสิบปี และมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เนื่องจากอาจารย์จิงชิงตกลงที่จะสอนธรรมะให้เขา เขาจึงยอมทำตามคำร้องขออื่นๆ ทั้งหมดอย่างเต็มที่ ดังนั้นจึงไม่มีใครนอกวัดรู้ว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์แบบอาจารย์กับศิษย์ แม้อายุจะต่างกันมากหลายสิบปี เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อทราบว่าอาจารย์จิงชิงประสงค์จะเข้าวัดคินคะคุจิ ชั่วคราว เขาจึงรีบจัดการบูรณะวัดทันที และจองลานวัดอันเงียบสงบแห่งหนึ่งไว้สำหรับอาจารย์จิงชิง เขาไม่เพียงแต่งเว้นการเยี่ยมเยือนเท่านั้น แต่ยังห้ามมิให้ผู้ใดในวัดเข้าใกล้โดยเด็ดขาด กลุ่มของอันเฉิงฉีและพี่สาวซุนได้เข้ามาพักชั่วคราว ขณะนั้นอาจารย์จิงชิงกำลังสนทนาเรื่องพระพุทธศาสนากับอาจารย์คงอินในสำนักปฏิบัติธรรม อันเฉิงฉีอยู่คนเดียวในลานที่พัก พลางครุ่นคิดพลางมองต้นสนเก่าแก่ที่เพิ่งแตกหน่อ พี่สาวซุนเดินข้ามทางเดินลานกว้างและรีบเดินเข้ามาใกล้กระซิบอย่างเคารพว่าท่านหญิงซื่อไห่ออกเดินทางแล้วคาดว่าจะถึงโอซาก้าในอีกแปดชั่วโมงฉันได้นัดคนไปรับและพาตัวเขากลับเกียวโตโดยเร็วที่สุดแล้ว อันเฉิงฉีพยักหน้าและถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฉินเอ๋อ พี่สาวซุนกล่าวว่าเราได้จัดคนไปสืบหาความจริงที่ประเทศจีนหลายคนแล้วและตระกูลอิโตะก็ได้ส่งนินจาจำนวนหนึ่งมาช่วยด้วย อันเฉิงฉีกล่าวอย่างใจเย็นว่าไม่ต้องกังวลปล่อยให้พวกเขาสืบสวนไปเถอะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเบาะแสก็จะหลุดออกมาในจุดสำคัญสำคัญหลายจุดด้วยจุดตัดวงจรมากมายขนาดนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาทั้งหมดจะไม่ล้มเหลว พี่สาวซุนเสริมว่าแต่ฉันเพิ่งได้ยินมาว่านักสืบหลี่ได้ย้ายจากฮิวสตันไปเมลเบิร์น อันเฉิงฉีขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วโพล่งออกมานักสืบหลี่ หลี่ย่าหลินเหรอ ใช่ค่ะ พี่สาวซุนพยักหน้านายน้อยช่วยชีวิตเขาไว้ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องตอบแทนน้ำใจ อันเฉิงฉีเม้มริมฝีปากครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่าย่าหลินเป็นปัญหาถ้ามีเวลามากพอเขาก็สามารถไขคดีใดๆก็ได้การสืบสวนเราไม่น่าจะเป็นเรื่องยากด้วยความสามารถของเขาหนึ่งหรือสองปีก็เกินพอแล้ว พี่สาวซุนกล่าวด้วยความกังวลว่าแค่ปีสองปีก็สั้นเกินไปแล้วโอกาสที่นายน้อยจะก้าวข้ามองค์กรกอบกู้หมิงได้ภายในปีสองปีนั้นริบหรี่ อันเฉิงฉียิ้มไม่เป็นไรย่าหลินเป็นคนฉลาดถ้าเขารู้เรื่องของเราจริงๆฉันจะไปพบเขาเขาจะต้องเห็นแก่หน้าฉันแน่นอน ถึงตอนนี้สีหน้าของนางแข็งค้างไปนางกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าไม่ว่าอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ถ่วงเวลาการพัฒนาของเฉินเอ๋อเวลาของอูเฟยเยี่ยนใกล้หมดแล้วนางจะยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆเฉินเอ๋อต้องเตรียมตัวให้พร้อมมิเช่นนั้นหากอูเฟยเยี่ยนทุ่มสุดตัวทั้งตระกูลอันและตระกูลเย่จะตกเป็นเป้าหมายของนาง